อากาศดีมากกล้วยรวยนี่ดูรถรถมาเหรอ กล้วยระวังรถครับระวังรถดูภาพนะ กล้วยจะเห็นภาพแวบๆอืม กล้วยไปได้ไปที่น้ำเนอะหล่นนะหล่นป้วงนะกลัวไหม หล่นปั้วล้วปั้วล้วเลยแน่ อ๋อกินหญ้าเหรอครับ โหดูภูเขาสวยมากเลยค่ะ ภูเขาและอากาศยามเช้า สวยมาก รถมา สวยจริงๆ ทุกเสื้อบ้าน